สามารถจับปลาขนาดใหญ่อาหารได้อย่างง่ายดายนักบรรพชีวิทยาเชื่อว่ามันมักจะซุ่มโจมตีไดโนเสาร์ที่มากินลากลงไปสังหารในน้ำอย่างโหดเหี้ยมไม่เกรงใจใน
สุดไปเลย เดี๋ยวตัดเองไม่ต้องไปตัดก็ได้ ไว้ลงวิดีโอยาว ถ่ายยาวๆไปเลย
ในคืนมืดดาวประดับอยู่เต็มฟากฟ้า
ให้สุดเลย
แล้วผมกับเพื่อนนั่งล้อมวงคนคนก็ตีลังกา เราลงผีสุดน่ากลัวว่าคนลุกสู้ซ่าผัดกันเล่าผัดกันด่าว่าอันไหนคือเรื่องจริงตายเสือดำกับคนประจำแก๊ง ทุกคนต่างตั้งใจฟังเพราะไอเนี่ยมันสุดแรง ไม่ถึงความโหดของมันใช่ไหมที่สุดแรง กูไม่ถึงกินตัวมันแม่งโคตรจะแรงและแซงใครเลยว่าแต่มึงมาทำอะไรมาวะกินตัวเหม็นๆมากูจะเล่าให้ฟังมีคืนหนึ่งกูได้ไปแว้นมอเตอร์ไซค์ขับจากบ้านกูไปอีกสองสามโลเห็นไกลๆแล้วมีผู้หญิงเสื้อขาวผมยาวอยู่ข้างถนนกูเห็นเลยเข้าไปอยู่กูกูโคตรจะ
ไม่เอาจะน่ากลัวเลยเฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแม่จ้าอุ้ยพ่อมีรถถังด้วยพ่อมีแบบรถถังด้วยนะ
อ้าวก็มีดิ
ลุงปลาไหลติดเป็ดแล้วไปแทงให้ดูหน่อยครับ ได้เดี๋ยวลุงจะพาไปแทงลุงตกปลาไหลไว้ มันติดพอดี ตรงไหนครับลุง เฮ้ยมันติดปลาไหลไหมนี่เชือกตึง ได้เชือกตึงแล้วเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่ไหมนี่รูเบ้อเร่อเลยไหนลุงลองดึงหน่อย
นี่ดูลิงกินกล้วย
เราต้องดีดเชือกให้มันเจ็บปาก มันจะได้ขึ้นง่าย ลุงถ้าเอาไม่ขึ้นเนี่ยเราเอาซ่อมแทงดีไหมอ่ะเดี๋ยวลุงจะพา
ลิงกินกล้วย
ลิง
แทงแล้ว
ลิงหมุนตัว ลิงก็หมุนตัวด้วยนะ
อ่ะมานี่ก็ดูก่อนเสีย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
วันนี้ก็คือ
ใกล้จะถึง
ไม่มีที่จอดรถเลย
เห็นไหม
มี
มีที่ไหน
อะไร
ดูดิ
ใช่ลองดีดเองกันดีกว่า
ไม่ต้องพูด หยุดก่อน ก่อน
เฮ้ยตัวใหญ่จริง
อืม
เราเราต้องมาตั้งแต่หัววันตอนแบบตอนเมื่อเช้าน่นเนี่ย
โอ้ แสงสีเสียง Welcome to
เย้
ปัว
แล้วก็มีม้าด้วย
อยู่เดอะคอนนะ
เราต้องแวะแต่ตอนเช้าๆเห็นไหมอันนี้เขาจอดเต็มเลยไม่มีที่จอดเห็นไหม
อ๋อ
ไม่มีที่จะจอดรถแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยววันเสาร์หน้าเรามา วันเสาร์เราค่อยมา
เออ
โอ้ยมีที่จอดดู
บ้านเขา
อืม
นี่ดูดิเขาจอดซ้อนสองคันเลยเห็นไหมอันนี้ถนนจอดไม่ได้
ไม่ต้อง
ที่เขาห้ามเข้า
อ๋อ
ดูดิ
อ๋อครับพ่อมีพ่อครับดู
นี่ดูดิเขาชะลอไม่ไหม
เออมีจักรยาน เขาไม่มีที่จอดรถเลยเนี่ย
พ่อหยุดพูดก่อนหยุด หยุดกันก่อน
เอาละ
หยุดก่อน
อะไรเนี่ยรถจอดเต็มไม่มีที่จอด
พ่อแม่หยุดกัน